มิตรนิยม
สนับสนุนโดยวาโก้ไดมอนด์ ยู อาร์ Diamond คุณภาพคนคุณภาพสังคม สิงห์คอร์ปอเรชั่น
วิวสวยอ่ะ
อ่า
ก็ยังอยู่ที่ร้านเดิมของเรานะคะ ลากรองแปล
เออ ครับผม
ลากองแปล
นะฮะอ่ายังอยู่ที่เดิม
นะฮะ
อยู่ที่
บรรยากาศดีนะไม่มียุงเลยนะ
นั่นไงเดี๋ยวผมก่อนก่อนที่จะดำเนินรายการต่อไปผมถามนิดนึง
อืม
อืม
ผู้พี่ๆรู้จักโรงหนังลิโดสการ่ากันใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าใช้คำว่าพวกพี่ๆผมไม่เกี่ยว
ใช่ไหม
หันไปทางนี้สิ
ไม่แล้วผมชอบเลยรู้ไหม
เออ
เออผมขอทำได้หน่อยก่อนผมจะดำเนินรายการต่อไปโอ้โหเป็นทางการ
อ่า
ครับผมครับผม
มากสวัสดีคุณสรยับสวัสดีครับ
หยุด
โอ้โหนะฮะ
ไม่จะถามอย่างนี้คือตอนนี้ได้ยินข่าวมาเรื่องโรงหนังสการ่ากับลิโดนะเขาจะถูกทุบ
เออ รู้จักสิ
จะทุบใช่ไหม
เขาจะโดนทุบ
ทำไมหน้าตาผมเหมือนดูเทียนกวยเทียนพระโขนงเธียเตอร์อย่างเดียวไง
เทนโกเทียน
รู้จัก
ไม่แต่เสียดายมากดูกับหนังกับแฟนคนแรกก็ดูที่นั่น
นี่เขา ครับ
โอ
ก็นี่จะกะว่าเดี๋ยวไปดูหนัง
้
ที่เป็นนักดนตรีหัวฟูๆป่ะฮะ
กับแฟน ที่
ใช่ป่ะ
ที่
ใช่ไหม ใช่ไหม เป็นนักดนตรี
หน้าแดง หน้าแดงเลยอ่ะ
หัวฟูฟู
ใช่ใช่
หน้าแดงเลยอ่ะ
เออเกลียดไอ้หนุ่มมันมาจริงๆอ่ะ
ชื่อพี่ดูดอกกระโดนเหรอ
เขาจะทุบจริงเหรอ
อ่าเ
เอ
นี่นี่เขายัง
ห็นเขาว่ามา
อ
ยังยังเป็นกระแสอยู่เขายังมีการคัดค้านอยู่คือมีคนอยากจะให้อนุรักษ์เอาไว้
ฮะ
สมัยอยู่จุฬา
ครับ
ก็ต้องดูสยามลีโดสกาล่าเวลาเรียกชื่อ
ครับ
อ่า
จะเรียกไล่
เออ
เล่าจากโรงหนังสยามอันนี้ไปถามลูกสาวมาแล้วนะคะ
ครับ
ฮะ
ลูกสาวเจ้าของเลยนะคะเขาบอกสยามจริงๆไม่ได้ตั้งชื่อว่าสยาม
อืม อืม
จะตั้งชื่อว่าโรงหนังจุฬา
อืม
แต่ทีนี้ก็มีท่านผู้ใหญ่คิดว่าเป็นท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชท่านก็
อ๋อ เดี๋ยวก่อนเนื่องเนื่องจากอะไรฮะทำไมจะตั้งว่าจุฬาเป็นพื้นที่ของจุฬาลงกรณ์
ก็อยู่ตรงจุฬาพื้นที่จุฬาใช่ก็จะตั้งจุฬาไงนี่ท่านผู้ใหญ่อะหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ท่านก็ทัดทานไว้ว่าจริงๆจุฬาเนี่ยก็เป็นชื่อมหาลัยเอ่ยเป็นชื่อพระมหากษัตริย์เอ่ยอย่า
เออ อืม
อ่า
มาตั้งเลย
อ่า
คิดได้การชนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นสยามประเทศไทยไงไซแอม
เออ
อ๋อ
เออ
ก็เป็นโรงหนังสยามอ่ะ
ไซแอม
เออ
สงสัยมาริโดคืออะไรเคยไปฝรั่งเศส
อ่า
รีเดอร์รีเดอร์อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
เออเป็นเหมือนแบบโชว์โชว์ลิโดอ่ะ
ใช่เป็นสถานที่เต้นรำ
อ่าอ่า
อ่
ของเขาก็
อ๋อเหรอ
า
เลยมาตั้งชื่อมาริโด
เหมือนเหมือนเหมือนเต้นลีลาศบางปูอย่างงี้
อ่า
อ่
ป่ะ
ของเขาของเขาเลยจากฝรั่งเศส
า
ครับ
ส่วนสกาล่ารู้ไหมแปลว่าอะไร
อ่า
สกาล่านี่คือภาษาอิตาเลียนแปลว่าบันได
สกาล่า อ๋อเหรอ
สังเกตไหมบันไดอ่ะของโรงหนังสกาล่าสวยมาก
บันได อ่าอ่าอ่า
โก้ใช่ไหมขึ้นโค้งไปเลยเพราะเพราะฝรั่งสมัยก่อนเวลาเขาไปงานเงินนะเ
มีหน้า เออมีหน้า ใช่
อ่า
ก๋ๆบรอดวงบรอดเวย์ไปดูอะไรเนี่ยจะต้องมีบันได
ใช่
โอ้ยโชค
เออ
มันมันคือความโก้
ดีนะ เอาชื่อฝรั่งเศสมาตั้งนะเอ้ยอิตาลีมาตั้งนะ
อ่า
อิตาเลียนอิตาเลียน
ถ้าเอาของอาอีมาตั้งนะ
เออเป็นอะไรอ่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อโรงหนังเหล่าทุย
เราคุยเป็นบันได
แปลว่าอะไร
นี่ไงดูรูปสิ
โชคดี
เออ
เนี่ยสวย
นี่ไง
เออแล้วจุดเด่นเขาคือบันไดจริงๆ
ไหมล่ะ
แล้วก็
นะสวยงามสวยงาม
และจะบอกให้ฟังนะคะว่าโรงหนังสกาล่าเนี่ยได้รับรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่นปีนี้
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้
อ่
เออ
โดยสมาคมสถาปนิกนะคะแห่งประเทศไทย
า
เออ
ก็คิดว่าสกาล่าไม่ทุบแน่นอนเพราะได้รับรางวัลเขาต้องอนุรักษ์ไว้
โอ้ยอย่าทุบเลย อย่าทุบเลยขอร้อง
ขอขอขอยืนยันว่าไม่ทุบ
ไม่ควรทุบไม่ควรทุบ
ฮะ
ลิโดด้วยได้ไหมอย่าทุบเลยอ่ะขอขอเก็บไว้เถอะ
อื ม
ขอเก็บไว้เถอะ
แล้วที่นี่นะคะความผูกพันพนักงานเนี่ยเขาน่ารักมาก
อ่า
ถ้าเกิดว่าวันดีคืนดีเขาอาจจะทุบลีโดพนักงานเขาก็ย้ายไปสิเขาก็คือเขาอยู่กันแบบครอบครัว
เน
ครับ
อ่า
คุณลุงบางท่านเนี่ยนะคะทำตั้งแต่อายุเรียกว่ายี่สิบตอนนี้หกสิบอ่ะ
อื
โอ้โ
ทำสี่
ม
ห
สิบกว่าปีอ่ะก็ยังอยู่อ่ะ
เออจริงๆผมเป็นคนที่ไปดูโรงภาพยนตร์ที่นี่บ่อย
อ่า
อ่าก็ยังอยู่เลี้ยงกันอยู่
มาก เวลาคุณลุง ดูดูที่นั่งเงี้ยฮะ
ครับ
เรายื่นตั๋วปุ๊บไหนพี่ยื่นตั๋วมาปุ๊บ
ยื่นตั๋วปั๊บ
อ๋อเดี๋ยวดูเลขที่นั่งให้นะลูก
โอ้ไกลมาก
เอ สิบสาม เดี๋ยวเดินไปทางขวาเลี้ยวซ้ายฮะ
ไม่ จะเล่าให้ฟังที่ตลกยิ่งกว่านั้นคือตอนจองตั๋ว
ครับ
เออ
โอ้โหมีเรื่องขำพระจองบ้านเดี๋ยวจะขอตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้คุณลุงต้องซักบ้านอยู่ไหน
อ๋อ
อ่า
อยู่ตรงไหนเอาเหรอถ้าดูรอบนี้ไม่ทันหรอกเอารอบอื่นไหมเดี๋ยวจะเร่งเกินไป
มีมากกว่านี้ถามอายุด้วย
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เขาจะถามว่าพี่อายุประมาณผมดูบ่อย
นี่ไง
อายุประมาณเท่าไหร่อยากดูหนังแนวไหน
เออ
อ่า
ผมบอกอยากดูเรื่องนี้ครับเพราะจะบอกว่าเออนี่มันจะเป็นดราม่านะ
อ่า
มันจะแบบว่าเศร้ากดดันเออลองดูพวกบูบูไหมมันมีเรื่องนี้ดูบูก่อนแล้วค่อยมาดูดราม่ามีอย่าง
นี่ไง
เออเมื่อก่อนค่าดูจะไม่ผิดสิบยี่สิบสามสิบอะไรอย่างงี้มะ
นี้ด้วย
อ่าใช่ประมาณ
สิบยี่สิบ
สิบ
นั้น
สิบห้ายังทันเลย
สามสิบ เออแล้วอยู่แถวหลังๆถึงแพงๆ
ครับ
อ่า
แต่สมัยนี้ร้อยเดียวรวด
แต่ล่าสุดโรงหนังที่แพงที่สุด
คือ
ชื่อโรงหนังอินิกมาอยู่ที่พารากอนสองที่นั่ง
ครับ
สามพัน บาท
โอ้โหนี่ดูหนังหรือ
ที่ละพันห้าร้อย
นี่ดูหนังหรือหรือหรือเปิดห้องนอนริมทะเล
ทั้งโรงมีแค่สิบห้าที่เท่านั้น
เออแพงนะ
จริงเห
เออ
อ่
รอ
สิบห้าคู่หรือเปล่าสามสิบที่นั่ง
า อ่าอ่า
นี่ทั้งโรงมีเท่าไหร่นะ
เขาขายเป็นคู่
สิบห้าสิบห้าคู่
ทั้งโรงมีสิบห้าที่นี่โรงนี้มีที่เดียวจ้าแหมมาคุย
แจ๊เดี๋ยวฉัน
<laughs> แล้วนอนสบายเลยนะ
เดี๋ยวฉันฉันจะนอนประกบกับแกแหละ
อ๋อเหรอเหรอเหรอทั้งโรงทั้งโรง
เออ ทั้งโรงมีสิบห้าคู่นะสิบห้าที่นะฮะแล้วก็บอกมีค็อกเทลให้ด้วยนะฮะ
เออ
อ๋อมีเสิร์ช
มีป๊อปคอร์นมีสปาเกตตี้มีนู่นนี่เสิร์ฟให้
อาหารเลยหรูๆเลยอย่างนี้รู้
สามพันบาทแล้วพระเอกที่เล่นในหนังเนี่ยนะฮะจะไม่เหมือนโรงอื่นจะออกมายืนเล่นให้ดูข้างนอกเลย
มีค็อกเทลด้วย
ไอ้บ้าไม่ใช่แล้วมันก็เหมือนปกติ
เออนั่นคล้ายๆไอแม็กนั่นไอ้บ้าแล้วลงไอ้บ้าแล้ว
มันก็เหมือนปกติเพียงแต่ว่าที่นั่งเขาจะหรูหรากว้างขวางแล้วก็เอางี้อ่ะผมเคยไป
เออ
อ่า
ผม
อืม
ไปกับใครเหรอ
เคยไป
สามสาม
ไปใคร
ไปกับใคร
พันนี่เลยเหรอ
ไปกับใครไป
ไม่
ไป
ใคร
ต้องไม่ไม่ต้องรู้
กับใคร
จี้หน่อยไปกับใคร
ไปกับใครแต่ว่าพอดีว่าอยากรู้
เออไปคุณไปกับใคร คุณไปกับใครอ่ะ
ไม่
ไปกับ
ไปใคร
ต้องไม่แต่ผมอยากรู้ผมก็เลยไป
ใคร แต่อยากรู้ไปกับใคร
ช่างมันเถอะ
นี่แล้วแฟนแฟนชื่อปุ้ยนี่รู้เลยนะไม่เห็นเคยพากูไปเลยบ้านแตกแน่แก
ผมเคยไปแล้วผมก็อยากรู้ใช่ไหมผมก็เออมันแพงตรงไหนเลยผม
ไม่นี่เรื่องจริงว่าในสามพันเนี่ย
จริงๆจริงๆแล้วก็ของ
มึงยอมเสียสามพันเลยเหรอก๊อฟ
ไม่ใช่มันมีของกินนู่นนี่นั่นเต็มเลยมีสปาเกต
อย่างเช่น
ยอมเสียสามพัน
ตี้มีสปาเกตตี้มีแบบว่าอาหารดีๆอ่ะ
อืม
และไอเราอารมณ์ประมาณว่าเสียดายไงนึกออกปะ
อ่า
แล้วเอ้ยเสียดายว่าตั้งพันห้าแล้วมันเติมได้ตลอดไงเราว่าดูหนังแป๊บนึงอ้าวกินหมดแล้วเว้ยก็ออกไป
เออ อืม
แต่ต้องซื้อเป็นคู่ใช่ไหม
เติม อ่ะเป็นคู่ออกไปเติมออกไปเติมสรุปสุดท้ายนะ
ต้องไปเติม
ดูหนังไม่รู้เรื่อง
อิ่ม อิ่มแต่ดูหนังไม่รู้เรื่อง
สมัยก่อนเขามีโรงหนังอะไรนะที่ว่าไปจอดรถดูอะ ตรงซอยร้อย หนึ่งอะเออ
Drive in เหรอ Drive in
drive in ใช่ไหม drive in
เหรอเหรอมีมีจริงเหรอ
มี
เออมีไง
แบบเมืองนอก
Drive in
คุณไม่
เลยเหรอ
ไม่เออเหมือนเมืองนอกเลยแต่อยู่ในเมืองไทย drive in เนี่ยตรงลาดพร้าวร้อยหนึ่งอะ
ยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่ไหมฮะ
ไม่น่ามีไม่เคยไปดูเมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนซ้อนแต่มอเตอร์ไซค์ไม่รู้จะไปยังไงอ่ะ
ไม่มีแล้ว เมื่อก่อนเขาไปจอดรถเลย
นี่คุณไม่น่ารู้จัก Drive In นะอย่างคุณน่ารู้จักแค่ปี๊บอินนะเนี่ย แต่คุณไม่น่าจะรู้จักนะเรื่องโรงหนังเนี่ยเออ
เออเออเออ
เอาก็แล้วแล้วแล้วแต่ความสะดวกแล้วกันนะครับชอบโรงหนังแบบไหน
อ่าใคร รู้รู้ก็ไปดูรู้
ครับอ่ะ
ไปลองกันดู
นะคะ
นี่คือเรื่องราวที่ถามมาเราก็หาคำตอบให้
อืม
ค่ะ
นะฮะอยากจะรู้เรื่องอะไรแบบนี้ก็สามารถคุยกับเราได้
ส่งมาคำถาม
ครับผม
หมดเวลาอีกแล้วค่ะเดี๋ยวดิฉันขอไหว้สวยๆก่อนนะคะ
นะครับ ได้เลยครับ
ครับผม
อ่ะพูดไปดิฉันจะเดินไปไหว้ค่ะวา
อ่าอ่าโอเคครับผม
อ่า
อ่าขอบคุณวาโก
โก้ของดิฉันเองค่ะ
ค้รับ
คร
นะครับ
ผม
ขอับคุณ His and Her
บขอบคุณ His and Her นะครับ
ครับ
นะฮะ
อันนี้ไหว้รวม
ครับขอบคุณโยเกิร์ต Riches
ขอบคุณโยเกิร์ตลิเช ส
ครับผม
อ่า บี เอส ซี
อ่า
นะ
นะครับ
นะครับ
ครับ
เออไม่ใช่ฮะ
อ๋อ
ขอบคุณนี่ขอบ
ไหว้ ไหว้เปิด
ต้องมาขอบคุณพร้อมๆกันเลยเจ้าของสถานที่ร้านอาหารฝรั่งเศส
ใช่
และอาหารอร่อยๆที่
สวยมาก
ครับผม
ยกมาให้เราวันนี้
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เลอกองแบล
เลิกรองแปลกค่ะ
ขอบคุณมากคร
นะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ับ
มิดมิดมิด